ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ วันนี้พวกเราโชคดีนะคะทั้งทางบ้านด้วยนะคะที่วันนี้เรามีศิลปินนะคะ ทางภาคเหนือของเรานะคะคิดว่าทุกท่านรู้จักกันดีมากๆเลยนะคะเพราะว่า เพลงของน้องอ้อมนี่ดัง มากๆนะคะน้องอ้อมไม้เมืองนะคะหลายๆท่านคงจะคุ้นกับเพลงอย่าปล่อยมือนะคะที่ดังมากๆเลยนะคะวันนี้น้องอ้อมให้เกียรติมาเยี่ยมเยือนร้านบ้านไร่ยามเย็นของเรานะคะแล้วก็ให้เกียรติขึ้นมาร่วมร้องเพลงด้วยนะคะก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องอ้อมไม้เมืองด้วยค่ะ เชิญเจ้า เอาไมค์ให้
อ๋อมีไมค์
ฟังเพลงม่วนๆจากน้องอ้อมนะเจ้า ยกเวทีให้น้องอ้อมชั่วคราว <laughs>
สวัสดีทุกท่านเลยนะเจ้าขออนุญาต เป็นเกียรติเป็นศรีกับตัวเองขนาดขึ้นเวทีบ้านไร่ยามเย็นครั้งแรกเลยนะเจ้า ฝากสักหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันเนาะ ทุกท่านกินข้าวอิ่มพอดีเลยน้องอ้อมฮ้องเพลงสักพักก็คงจะง่วงนอนกันแน่ๆนะเจ้า ขอบคุณพี่ไก่เจ้าสวัสดีทางบ้านไปนะเจ้า ยินดีเจ้า หากว่าเธอไม่ช่วยดึงฉันไว้ คงหลงทางไปไหนแล้วตั้งนาน ชีวิตต้องผจญ พายุฝนภัยผ่านใจบางๆมันต้านทานไม่ไหว เธอนำพาฟันฝ่าทางมืดมิด เป็นเหมือนดังเข็มทิศชี้ท งไป ทุกครั้งที่มือเธอ จับมือฉันยิ่งมั่นใจ จะต้องไปถึงจุดหมายเราสักวัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางทางกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญาอีกสักครั้งให้เชื่อมัน ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจเหนียวใจเคียงเธอ ยามพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญ บนทางฝันอันยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง ขอบคุณสำหรับรางวัลนะเจ้า ขอบคุณเจ้า อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางทางกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญาอีกสักครั้งให้เชื่อมัน ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจเหนียวใจเคียงเธอ อยากพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญ บนทางฝันอันยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทา ม ขอบคุณเจ้า ขอบคุณสำหรับรางวัลด้วยนะเจ้า
ครับโอ้ลูกค้าเพิ่นชอบเพลงปีขนาดเด้อ
เจ้า กา
ครับเพิ่นขอตึงวันอ่ะ
มีเพลงอะไรอย่างพ่องอะเจ้า
ครับ เพลงโอ้ล่าสุดนี่เพลงไม่เคยนี่โอ้ขอปลาล่ำปลาเหลือเลยอะ
นก ไม่เคยกา
ครับ แม่นแม่นครับ
นี่ถ้าอีต้องแถมเป็นกระเจ้าแก
ครับ นี่
เอาเพลงอย่างดีเจ้าแถมสักเพลง บอกเคย
บ่เคยบ่เคยเนาะ
แต่ว่า
ถ้าวันไหนเปิ้ลขอที่ผมนะผมก็จะห้องไปเลยล่ะ
เออ อันนี้ก็ฮ้องไปเลยเหมือนกันเจ้า
ปีห้องม่วนผมห้องบ่ม่วนนะ
มันเพลงสั้นน้อยเดียวแต่จำเนื้อมาได้พอมาเป็นกำเมืองแล้วจำเนื้อมาค่อยได้นะเราลองดูกันเนาะเจ้าว่า จะรอดก่อ <laughs> นักฮ้องจะปาล่มก่อเนาะ
ครับ ยังมี แฟนในไลฟ์ของบ้านไร่ยามเย็นก็ขอเพลงพี่มันนะครับ
ยินดีเจ้าขอบคุณนะเจ้าแฟนเพจนี่ก็ลักดูทางไลฟ์สดอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะเจ้า เฮาบ่เคยฮู้คนที่สำคัญมันมีค่ามากใจ เฮาบ่เคยฮู้วันที่สวยงามมันมีค่าเท่าใด บ่เคยฮู้เวลาที่เฮามีกัน นั้นดีมากใจ บ่เคยฮู้ว่าความคิดถึงมันทรมาน เท่าใด บ่เคย บ่เคยบ่เคย เฮาจะกึดหาคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เฮาจะกึดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป คือต่างหาเวลาที่เฮามีกัน เมื่อตัวต้องไป และตอนนี้จะโอบกับเปิ้นกึดต่างหาตัวมอกใด บ่เคย บ่เคยจะลืม เฮาบ่เคยฮู้คนที่สำคัญมันมีค่ามอกใด เฮาบ่เคยฮู้วันที่สวย งามมันมีค่าต่อใด บอกเคยหูเวลาที่เฮามีกัน นั้นดีหมอกใด บอกเคยหูว่าความคิดถึงมันทรมาน ต่อใด บอกเคยบอกเคย บอกเคย เฮาจะกึดหาคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เฮาจะกึดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป ก็เติงหาเวลาที่เฮามีกัน เมื่อตัวต้องไป และตอนนี้จะโหก็เปิ้นกึดเติงหาตัว บอกใด บอกเคย บอกเคย จะลืม ไม่ได้ลืมค่ำคืนนี้นะเจ้าขอบคุณความประทับใจ รอยยิ้มจากทุกท่านขอบคุณพี่ๆตัวนะเจ้าขอบคุณเจ้าปากันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณพี่ไก่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ตัวนะเจ้า
โอ้ผมนี่ติดตามแฟนเพจของพี่กับไอ้แม็กตลอดเลย กดไลค์อย่างเดียว
ขอบคุณเจ้าฝากเพลงใหม่ตัวนะเจ้าไหนๆก็ขึ้นมาแล้วเนาะซิงเกิลใหม่ของไม้เมืองนะเจ้าครบรอบ1 เดือนพอดิบพอดีเลยก็กด YouTube ตอนนี้ได้นะเจ้าประตูบ้านเก่าแม่นก็
เพลงประตู นี่เพลงประตู
ประตูบ้านเก่าซิงเกิลใหม่ไม้เมืองฝากตัวนะเจ้าขอบคุณเจ้า
ครับขอบคุณพี่อ้อมครับขอเสียงปรบมือให้พี่อ้อมกันหน่อยครับ
เจ้าพี่ไก่ขอบคุณเจ้า
นี่นะครับวันนี้แฟนเพลงจากไลฟ์ก็น่าจะอิ่มอกอิ่มใจกันตัวนะครับเอามาแอลมาแจมกันนะครับเนาะ
ค่ะก็เอาเจ้า
นี่เทียบความงาม
<laughs> เจ้า ขอบคุณน้องออมนักๆเลยนะเจ้าตีขึ้นมาแจมเลยนะเจ้า สาแบบ
เช่นกันเจ้า
อันนี้งานเยอะมากไม่ค่อยมีเวลาเลย
สาธุสาธุ
<laughs> ไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่บ้านอยู่จองเลยนะเจ้านี่ถือว่าโชคดีเนาะได้แวะมาแอวที่นี่ไม่เคยมาสักเตือนเนาะเตือนแรกนะเจ้า
ถ้าปรับปรุงใหม่นี่ตัวแรกเลยเจ้า
อ๋อค่ะแม่นแม่นแม่นอันนี้ปรับปรุงใหม่ <laughs> เดี๋ยว เอ้ยวันหน้า แวะมาแอวแหมใหม่มันได้มาฮ้องกันมาฮ้องมาแอวได้เรื่อยๆนะเจ้าที่นี่มีไลฟ์สดเขาอยากฟังน้องอ้อมฮ้องเพลงนักๆพี่ไก่ก็ฮ้องเพลงน้องอ้อมทุกวัน
พี่ไก่ฮ้องเพลงหยัง
อย่าปล่อยมือนี่เกือบกู้วันเนาะ
ครับ
อย่าปล่อยมือ <laughs> เกือบกู้วันขอเกือบทุกวันเลยแล้วก็อย่างก็ขอเดินด้วยคน อยากพับแผ่นฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเปิ้นจะขอเพลงมูนี้บ่อยๆไม่เคย
ขอบคุณนักๆเลยเจ้าเดี๋ยวฝากอันห้องเพลงใหม่ด้วยนะเจ้า
<laughs> อัลบั้มอย่างก็ประตูบานเก่าอีกอะ
ประตูบานเก่า
เดี๋ยวเนยเดี๋ยวไปฟังก่อนนะเจ้าเดี๋ยวมาฮ้องให้ฟัง <laughs> ขอบคุณน้องอ้อมนักๆเจ้าขอเสียงปรบมือน้องอ้อมตัวเจ้
ได้เลยเจ้าขอบคุณเจ้าพี่ไก่ อยู่ต่อกับพี่ไก่นะเจ้าขอบคุณเจ้
เย้
า
า
ขอบคุณค่ะมา อ๋อได้เจ้าน้องอ้อมเป็นฝากทิปไปคือไอนะเจ้า
ขอบคุณครับ
<laughs> โอเคมีเพลงขอมาตัวนะเจ้าขอบคุณน้องอ้อมนักๆนะเจ้า
มันมาแบบซุ่มๆซ่อนตัวไปว่า
<laughs>
เราต้องเพิ่มกล้องวงจรปิดละ
ชอบมีคนซุ่มกัน
ไม่เลยก็ชอบมีคนซุ่มอยู่
<laughs> กล้องวงจรปิด
ก่อนขนาดอนันดามานะยังนั่งไกลผมกล้านั่งใกล้ผมเลย
<laughs>
รัศมีกลัวรัศมี
กลัวแล้วจะมีอ่ะ <laughs> มีเพลงขอมาพร้อมกับรางวัลตัวขอบคุณนักๆเลยนะเจ้า เทพธิดาดอยเจ้า